สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับ YouTube ชีพธรรมคำวิเศษ <coughs> อีกครั้งหนึ่งนะครับ เรา มาถึง เรื่องของเลือกตั้งสกปรก 26 กุมภาพันธ์ 2500 นะครับวันนี้เราย้อนอดีตนะครับ เปรียบเทียบกับเลือกตั้ง 2562 อาทิตย์ 24 มีนาคม 2562 นะครับอันนี้เป็นตอนที่ 2 นะครับเพื่อนๆตอนที่ 2 นะครับ ตอนที่ 2 เมื่อกี้ตอนแรกเนี่ยปรากฏว่า สมาร์ทโฟนผมอยู่ๆมัน crash มัน hang ไป ทำให้นิ่งก็เลยต้อง หยุดแล้วก็ให้เขาอัปโหลดขึ้นไปแล้วก็ มาถ่ายตอนที่ 2 ต่อนะครับก็ต้อง <coughs> ขออภัยเพื่อนๆด้วยเผื่อที่มีความติดขัดเมื่อกี้โอเคครับเรามาต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้เราในตอนที่ 1 เราพูดถึงเรื่องของวิกิพีเดียนะครับเราเข้ามาที่วิกิพีเดียแล้วก็ มาถึงตอนที่ จอมพลป.นิสจุฬาธรรมศาสตร์เนี่ยได้ เดินขบวนนะครับ เลือกตั้งก็เริ่มกันที่ท้องสนามหลวง แล้วก็เรื่อยๆจนมาถึงทำเนียบรัฐบาลในการลดธงครึ่งเสา เป็นการไว้อาลัยการเลือกตั้งโดยหมายให้จอมพลป.ชี้แจงการเลือกตั้งครั้งนี้จอมพลป.พิบูลสงครามได้ประกาศ สถานการณ์ฉุกเฉินในวันเดียวกันต่อมาผู้ชุมนุมมาถึงสะพานมัฆวานจอมพลสฤษดิ์ ผู้บัญชาการทหารบก ที่ทางจอมพลป.แต่งตั้งให้ดูแล สถานการณ์นะครับกับถอดหมวก โบกต้อนรับผู้ชุมนุมโดยกล่าวว่าทหารจะไม่มีวันทำร้ายประชาชนและ นำผู้ เข้าชุมนุมเข้าสู่ทำเนียบนะฮะ เข้าสู่ทำเนียบ เพื่อเจรจากับจอมพลป.ที่สุดจอมพลป.ลงมาเจรจาด้วยตนเอง ที่สนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลและ ได้ข้อสรุปจอมพลป.ยอมรับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่บริสุทธิ์ และจะจัดการเลือกตั้งใหม่ มีการสลายตัวไป และมีการประกาศยกเลิกภาวะฉุกเฉินในวันที่ 13 มีนาคม 2500 ครับ ต่อมาครับเหตุการณ์ขยายตัวบานปลายเป็นการขัดแย้ง ระหว่างกลุ่มทหารที่และตำรวจที่สนับสนุนจอมพลป.พิบูลสงครามและ จอมพลสฤษดิ์ ธนรัตน์ ผู้บัญชาการทหารบกจนกลายเป็นรัฐประหาร 16 กันยายน 2500 ในที่สุด ในตอนแรกนะครับผมได้พูดถึงนี่ฮะหนังสือเล่มนี้ครับซึ่งเขียนโดย ลูกสาวของจอมพลป.พิบูลสงครามครับอยากลืมกับจำนะฮะคุณป้าจิรวัฒน์พิบูลสงครามนะครับ ก็ผู้เขียนก็จะมีอาจารย์ภูริคุณภูริฟูวงศ์ เจริญสรัญยูเทพสงเคราะห์ณัฐพลใจจริงบรรณาธิการนครินทร์เมฆไตรรัตน์ฮะ นี่ฮะเป็นความทรงจำของ <coughs> นี่ฮะ สารคดีชีวประวัติลูกสาวจอมพลป.ชีวิตความผันผวนและความทรงจำ จิรวัฒน์ปัญญาวชุนพิบูลสงคราม ซึ่งในตอนที่ 1 จะอยู่ในเล่มนี้นะครับแล้วก็พอมา2เนี่ยก็จะมีวิกิพีเดียตรงนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆดูต่อครับ การชุมนุมประท้วงการเลือกตั้ง หลังผลการเลือกตั้งออกสื่อสารมวลชนได้ประณามว่าเป็นการเลือกตั้งที่สกปรกนะครับแต่จอมพล ป.พิบูลสงครามได้แถลงต่อหนังสือพิมพ์ว่า อย่าเรียกว่าการเลือกตั้งสกปรกเลยควรจะเป็นเรียกว่าการเลือกตั้งไม่เรียบร้อย ในวันที่2มีนาคม 2500 นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ชักธง ไว้อาลัย การเลือกตั้ง จากนั้นนิสิตนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เกษตรศาสตร์ศิลปากร วิทยาลัยการศึกษาวิทยาลัยเทคนิครวมทั้งประชาชนได้รวมตัวกันประท้วง ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและได้มีข่าวเตรียมเดินขบวนประท้วง เผยแพร่ สู่ประชาชนทางหนังสือพิมพ์ ภายหลังเหตุการณ์รัฐบาล <coughs> ได้มีการออกแถลงการณ์ ฉบับที่1ในวันที่2มีนาคมมีใจความสำคัญว่า มีคณะบุคคลจากการสนับสนุน ของชาวต่างชาติจะก่อกวน ให้มีความไม่สงบเพื่อฉวยโอกาสยึดครองประเทศขอให้ประชาชน อยู่ในความสงบ หลังจากนั้น ก็ได้ประกาศสถานการณ์ภาวะฉุกเฉินในแถลงการฉบับที่2และแถลงการฉบับที่3โดยออกประกาศ สำนักนายกรัฐมนตรีโดยมีมติคณะรัฐมนตรีให้จอมพลสฤษดิ์ ธนรัตน์เป็นผู้บัญชาการทหารรับผิดชอบจัดการด้านความสงบทั้งนี้เป้าหมายรัฐบาลต้องการจะป้องกันการเดินขบวน ของนักศึกษาและประชาชน ฟังแล้วดูคล้ายๆการปล่อยข่าวไหมฮะ Information Operation IO แล้วก็สร้าง ทำสถานการณ์ขึ้นมา <coughs> นะครับปล่อยข่าว IO เพื่อให้มีความชอบธรรมในการที่จะ ออกพระราชกำหนดหรือว่าออก ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ในวิกิพีเดีย บอกไปต่อครับว่าแต่ในการชุมนุมของนักศึกษาและประชาชนในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยดำเนินการต่อไปนะฮะ และมีปฏิกิริยาให้นักศึกษาดำเนินการเดินขบวน คัดค้านการเลือกตั้งอย่างเข้มข้นมากขึ้น จนกระทั่งจอมพลสฤษดิ์ ธนรัตน์ได้เดินทางมาที่จุฬากล่าวปราศัยรับทราบความไม่พอใจของนักศึกษาและประชาชน ซึ่งผู้ชุมนุมได้ขออนุญาตจอมพลสฤษดิ์ ในการเดินขบวนประท้วง ซึ่งจอมพลสฤษดิ์ก็ได้อนุญาต จึงทำให้จอมพลสฤษดิ์เริ่มได้รับเสียงตอบรับดีจาก นิสิตนักศึกษาและประชาชน ขณะที่ความ นิยมของจอมพลป.และจอมพลสฤษดิ์ลดลงไปครับ แบบมีว่าวีรบุรุษเข้ามาช่วยนะฮะแต่ภายหลัง จอมพลสฤษดิ์เป็นไง นะครับก็สวมอำนาจเต็มที่เลยและฟื้นฟูระบอบ สายอนุรักษ์นิยมขึ้นมา แล้วก็ตอนจอมพลสฤษดิ์ตายก็นี่ฮะ แบ่งสมบัติเยอะมีเป็นพันล้านเหมือนกัน โอเคดูต่อครับ โดยในเวลา 15 นาฬิกา ในวันเดียวกัน คลื่นมหาชนที่ร่วมกันเดินขบวนประท้วงในการเลือกตั้งครั้งนี้ ได้เดินขบวนเรียกร้องไปยังกระทรวงมหาดไทยเพื่อขอ พบกับพญารามราชภักดีในฐานะปลัดกระทรวงมหาดไทยแต่ปลัดกระทรวงมหาดไทยมอบหมายให้ หลวงชาตการโกศลอธิบดีกรมมหาดไทยออกมาชี้แจงแทน ซึ่งกลุ่มผู้ดำเนินขบวนได้ยื่นข้อเรียกร้อง 6 ข้อโดยมีวัตถุประสงค์จุดประสงค์สำคัญให้ รัฐบาลประกาศให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ ให้มีการเลือกตั้งใหม่และขอให้รัฐบาลให้คำตอบภายในวันเดียว จึงมาที่ท้องสนามหลวงและเกิดการไฮปาร์ค จนในเวลา 17 นาฬิกาครับ ก็เคลื่อนขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาลอันเป็นจุดหมายที่สำคัญเพื่อเรียกร้องให้กับนายกรัฐมนตรี เมื่อขบวนผ่าน ถนนราชดำเนินกลางก็มีประชาชนสมทบ จนเป็นขบวนใหญ่โดยมีทหารเตรียมสกัดอยู่ที่ สะพานมัฆวานรังสรรค์ ไม่ให้ประชาชนผ่านไปยังทำเนียบรัฐบาลในขณะที่ทหารและประชาชนประจันหน้าอยู่อย่างตึงเครียด สุดท้ายทหารก็ยอมเปิดทางให้ประชาชนเดินขบวนต่อไปยังทำเนียบ โดยฝูงชนพังประตูเข้าไป และพบ รัฐบาลหลายคนรวมทั้งจอมพลสฤษดิ์ก็นั่งอยู่ด้วย ผู้เดินทางจึง <coughs> เรียกร้อง โดยตรงกับจอมพลป.ชี้แจงถึงการเลือกตั้งที่ไม่สุจริตจอมพลป.พูดไม่ยอมรับปากจะจัดการให้ตามความเรียกร้องประชาชนจึงเกิดการไม่พอใจครับ และได้โห่จอมพลป.ขอให้จอมพลสฤษดิ์นั่งชี้แจงแทนเมื่อไม่สามารถทัดทาน เสียงเรียกร้องประชาชนได้จอมพลป.จึงยอมให้จอมพลสฤษดิ์ ชี้แจงโดยขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบ และส่วนที่ มีปัญหา ทางผู้ชุมนุม เพื่อแก้ไขคณะรัฐบาลภายหลังประชาชนจึง พอใจและสลายการชุมนุม เหตุการณ์จึงเข้าสู่ภาวะปกติและประกาศยกเลิก ภาวะฉุกเฉิน 12 มีนาคมฮะ เมื่อกี้ในคลิปแรกผมได้ ให้ดูภาพนะฮะ ให้ดูภาพของ ที่บอกว่าเป็น เลือกตั้งสกปรกเนี่ยฮะที่เป็นฉากนี่ฮะ นี่ครับ ภาพที่เข้าไปเนี่ย นี่เลยนะฮะภาพนี้เลย แล้วก็คลิปเนี้ยเมื่อกี้เผื่อใครไม่ได้ดูคลิปที่1นะฮะก็มีบรรยากาศหลังจากที่ จอมพล หลังจากที่ จอมพล หลังจากที่ประชาชนเดินออกไปแล้ว บันทึกของคุณป้าจีรวัฒน์ปัญญารชุนนะฮะที่เขียนในเล่มนี้ บอกต่อเลยครับบอกว่า หลังจากผู้ชุมนุมสลายตัวแล้วป้าจีเห็นจอมพลป.นั่งอยู่ด้านหลัง ทำเนียบรัฐบาลเป็นภาพแสดงถึงความเศร้า ของบุคคลที่มีฉายาจอมพลกระดูกเหล็ก ที่แม้กระทั่งลูกสาวแท้ๆยังไม่มีโอกาสได้เห็น พอพวกประท้วงกลับไป จากทำเนียบแล้วคุณพ่อนั่งอยู่หลังตึกไทยคู่ฟ้า นั่งสูบบุหรี่เงียบๆคนเดียว ป้าจำภาพนั้นได้แม่นคุณพ่อคงจะเฮิร์ตเหมือนกันเพราะทั้งชีวิตไม่เคยมีใครทำแบบนี้ ไม่เคยทำ กับท่านท่านเสียไม่ใช่เสียใจหรือแพ้หรือชนะแต่เสียใจกับคนเพราะเด็กๆมาตะโกนด่าคุณพ่อ เป็นคนโกง เหตุการณ์เดินประท้วงการเลือกตั้งสกปรกนั้นเป็นความทรงจำอันหดหู่สำหรับป้าจีในขณะเดียวกันก็เป็นจุดเปลี่ยนของ สำคัญของครอบครัวพิบูลสงครามด้วยเพราะอีก6เดือนให้หลัง จอมพลป.ก็หลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแบบไม่มีวันหวนกลับ เมื่อจอมพลสฤษดิ์ก่อรัฐประหารในวันที่16กันยายน2500ครับ นี่ครับ โอเคเรากลับมาที่วิกิพีเดียนะครับเพื่อนๆ เพื่อจะได้เห็นความต่อเนื่อง การเลือกตั้งสกปรกครั้งนั้น โอเคครับมาดูพรรคการเมืองที่ส่งลงนะครับก็มีพรรคเสรีมนัง พรรคเสรีมนังคศิลาพรรคประชาธิปัตย์พรรคเสรีประชาธิปไตยพรรคเศรษฐกรพรรคธรรมาธิปัตย์พรรคกรรมกรพรรคชาวนาพรรคสังคม ประชาธิปไตยพรรคสังคมอาชีพและการกุศล พรรคชาตินิยมพรรคสห พลาดร พรรคสังคมนิยมพรรคขบวนการไฮปาร์คพรรคชาติประชาไทยพรรคหนุ่มไทย พรรคสหพันธ์เกษตรพรรคราษฎรพรรคคนดีมีพรรคคนดีด้วย พรรคอิสระ พรรคประชาชนพรรคศรีอริยะเมตไตรพรรคไทยมุสลิม พรรคไทยมุสลิมนะฮะ พรรคสยามประเทศนะครับ มาดูผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประเภทที่1พรรคเสรีมนังคศิลาจอมพลป.86 ที่นั่งพรรคเสรีประชาธิปไตย โทษนะฮะพรรคประชาธิปัตย์นะฮะในควง อภัยวงศ์31ที่นั่งพรรคเสรีประชาธิปไตยนายเมธรัตนสิทธิ์คนนี้เป็นใครนะ โอ้สสเชียงใหม่เหรอฮะ คนนี้เพิ่งได้ยินชื่อวันนี้เอาเรียนโรงเรียนยุพราชด้วย โอเคพรรคธรรมาธิปัตย์พรรคเศรษฐกร เนตรพรรคชาตินิยม พรรคขบวนการไฮปาร์ค นี่ครับเพื่อนๆนี่คือ <coughs> เรื่องของ การเลือกตั้งสกปรกนะครับก็สรุปก็มีการ วนไพ่ไฟที่เขาบอกไว้นะฮะ ก็คือนี่ฮะ นี่อยู่ตรงนี้ไฮไลท์จะอยู่ตรงนี้เลย เมื่อวันเลือกตั้งมาถึงปรากฏว่ามีการใช้คนฝ่ายรัฐบาลเวียนเทียนกันลงคะแนน ผลล่มเมื่อปิดหีบแล้วก็ยัดบัตรคะแนนเถื่อนลงไปเรียกว่าไพ่ไฟ ตลอดจนมีการ เปลี่ยนหีบเลือกตั้งในที่ลับตาคน โอเคนี่ฮะจากวิกิพีเดีย ซึ่งในปี 2562 เนี่ย เมื่อ 2 วันก่อนนะฮะ พัก 2-3 วันก่อนมี โครงการของพรรคอนาคตใหม่ชื่อ #Futurelista Futurelista นะครับ ก็คืออาสาสมัครประชาธิปไตยกองกำลัง ของพรรคอนาคตใหม่ครับที่จะเกาะติดนี่ฮะ ที่จะเกาะติดทุกหน่วยเลือกตั้งนี่ฮะ โอเคครับเพื่อนๆ <coughs> เรามาต่อกันนะครับเมื่อกี้ เราพูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งใช่ไหมครับ ในปีพ.ศ. 2500 เดี๋ยวเราจะไปดูอนุสรณ์สถานจอมพลป.ครับซึ่ง อยู่ที่ค่ายพหลโยธินจังหวัดลพบุรี เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์เหมือนกันเพราะว่าจอมพลป.เนี่ย มา บัญชาการรบ ในสมัยสงครามโลกที่2ด้วย ภาพนี้เป็นภาพที่ผมเก็บไว้ประมาณ9ปีแล้วนะครับเพื่อนๆครับเราจะมาพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันแล้วก็จะมี เขาเรียกอะไร สิ่งของ เมื่อครั้งเลือกตั้ง 26 กุมภาพันธ์ 2500 อยู่ที่อนุสรณ์สถานจอมพลป.ด้วยครับ นี่ครับ ผมไปที่นี่เมื่อ9ปีที่แล้วครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ เนี่ยอนุสรณ์สถานจอมพลป.ครับครั้งนั้น ก็ได้มีโอกาสได้คำแนะนำจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่จังหวัดลพบุรี ให้ผมไปที่นั่นครับเราจะมาดูภาพทีละภาพเลยนะครับ ค่ายอนุสรณ์สถานจอมพลป.เนี่ย ก็ อยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับนี่เป็นด้านหน้ามีถนนพิบูลสงครามอยู่ด้วย นี่ครับเป็นบริเวณด้านนอกนะฮะ เขาวงพระจันทร์สนามบินโคกกระเทียม เดี๋ยวตรงไปที่รูปนั้นเลยดีกว่ามาดูข้างหน้านี้ <coughs> มาดูข้างหน้านี้ฮะเห็นไหมฮะ อนุสรณ์สถาน พระท่านจอมพลป.พิบูลสงคราม นี่อยู่ห่างจากเมืองผมคิดว่าสัก10 กิโลนะฮะ อันนี้เป็นบ้านที่ท่านพักเขาเรียกว่าอยู่ดอยชาโต้ดอยชาโต้นี่อยู่ข้างหลังนะครับ ไม่ไกลจากที่นี่ออกไปก็จะมีพิพิธภัณฑ์ของพลเอกพญาพหลพลพยุหเสนาครับ นี่เป็นสัญลักษณ์ของจอมพลป.นะครับไก่ จอมพลป.เป็นคนนนทบุรีนี่เองฮะ ก็จะมีรถถัง <coughs> นี่คือผมฮะ <coughs> ผมเมื่อ9ปีที่แล้วครับตอนที่เริ่มค้นประวัติศาสตร์การเมือง นี่ครับอนุสรณ์สถานจอมพลป.พิบูลสงครามสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2543 เพื่อเป็นเกียรติแก่จอมพลป.พิบูลสงครามอดีตทหารปืนใหญ่ ที่สร้างคุณงามความดีให้กับประเทศชาติและจังหวัดลพบุรีครับ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด อันนี้ชื่อพี่หมึกนะฮะพี่หมึกหรือพี่มืดเนี่ยฮะซึ่งเป็นผู้ที่ดูแล สถานที่แห่งนี้นี่ครับเห็นไหมฮะมีเบอร์ เนี่ยนี่ก็คือการเลือกตั้งครั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมีผ้าเช็ดหน้าด้วยนี่หาเสียงครับหาเสียง ความสุขของประชาชน ไทยอย่างเดียวเท่านั้น ที่คณะ9คนของเรามีความปรารถนา ในการเลือกตั้ง 26 กุมภาพันธ์ 2500 ป.พิบูลสงคราม ป.พิบูลสงครามครับ นี่ฮะเบอร์ 29 พลเอกมังกรพรหมโยธีครับ พันตรีลักษณ์ปัญญารชุนเบอร์ 33 คนนี้ไม่ได้นะครับเป็นสามี ของคุณป้าจิรวัฒน์ครับเป็นสามีของคุณป้าจิรวัฒน์ ลงทะเบียนแล้วแต่ไม่ได้นี่ครับ เป็นสามีของป้าจิรวัฒน์ นี่ในวันที่คุณป้าจิรวัฒน์แต่งงานฮะก็คือ พูดง่ายเป็นลูกเขยของจอมพลป.พิบูลสงครามครับ แต่งงานที่บ้านพิษณุโลกครับนี่ ลูกสาวนายกรัฐมนตรีแต่งงานนี่ครับ ดูต่อครับเพื่อนๆอันนี้คือ <coughs> หลักฐานชิ้นประวัติศาสตร์ในการเลือกตั้งครั้งนั้นนะครับอยู่ที่ อนุสรณ์สถานจอมพลป.ครับเพื่อนๆนิพนธ์โทบัญญัติ เทพหัสดินนะครับ ปืนพกรีวอยเลอร์ขนาด .38 กระบอกนี้ จอมพลป.ใช้เป็นประจำและเมื่อ 24 มิถุนายน 2475 ปืนกระบอกนี้ยังติดตัวท่านตลอดเวลา นี่ผมถ่ายภาพนี้เมื่อวันที่ 6 เมษายน 9 โมงครับ 9:31 น.ห่างไกลสุภาพบุรุษ ตั้งหลวงพิบูลเป็นจอมพลนี่ฮะผ้าเช็ดหน้าครับเพื่อนๆผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดหน้านี่ของจริงอยู่ที่นี่อ๋อนี่ไง นี่ครับ อุ้ยโทษฮะโทษเพื่อนๆนี่ฮะจอมพลป นี่ครับที่เบอร์ 25 ถึง 33 ครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่ จากหลักฐานที่เล่มนี้เลยที่เขียนไว้นะครับเพื่อนๆ นี่ฮะนี่ฮะ อยู่ในหนังสืออยากจำกับลืมนะครับ หน้า203ครับนี่ฮะ ส่วนการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนจังหวัดพระนครพรรคเสรีมนังคศิลาส่งผู้สมัคร9รายได้หมายเลข25 ถึง 33นี่ครับ